บริเวณท่านก็ง่ายๆนะครับ มีคนชาวจีนนะฮะที่สักการะเมื่อในยุคก่อน
เดี๋ยวยันอีก
จะไปยิงยังไงเนาะ
นี่ครับ หลวงปู่ศุกร์วัดปาก คลองมะขามเฒ่าหลวงปู่ศุกร์วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์นะครับท่านผู้ชมอยู่วัดสิงห์นี่เองจังหวัดชัยนาทนะครับชัยนาททางที่จะมาอุทัยธานีนี่แหละนะครับ ทางที่ผ่านอุทัยธานีนะฮะเขาสร้างหลวงปู่ศุกร์องค์ใหญ่มากเลยเรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะฮะองค์นี้นะครับประดิษฐานอยู่ที่ศาลาปฏิบัติธรรม ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านี่แหละนะครับที่วัดของท่านเองเนี่ยนะครับเชิญนิสานิกชนมาบูชาท่านได้นะฮะมาสักการะมาบูชามาบนการแสงกล่าวปฏิหารของท่านมากมายที่ได้รู้กันมานี่นะฮะ เรียกว่าเรียกว่าพระเกจิอาจารย์เรียกว่าพระเถระ ที่ยิ่งใหญ่ก็ว่าได้นะครับเป็นตำนานหลวงปู่ศุกร์นะแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ดูว่าปฏิหารหน่อยได้